นครเนาะที่นี่เนาะเป็นมูลสัวันดีเนาะเฮาสีมาเบิ่งหนังสปัปละออ่าสึกเป็นหนัง <c oughs> บอกเลยว่าอ่ากระแส่อนข้างแฮงนะตอนนี้เนาะก็เลยแบบว่าได้ถือโอกาสเนาะมาเบิ่งเพราะว่าดังแฮงเนาะดังไปจนหอดประเทศลาวแม่นบ่แต่ว่าประเทศก็เลยแบบเออจังวาคนแบบทนกระแสบบ่ไหวนะอันนแบบี้กแบบ็จนได้หอบแบบว่าหอบหอบเข่าหอบคอกมาเพื่อจะมาเบิ่งหนังสัปเละด้วยสัปละเนาะเดี๋ยวเฮาจะพา พ่อแม่พี่นอ้องมามูขูเฮาเขาไปบึงน้งสับป,ปะเหรือกันเลยเนาะทุกคนสบายดีกับทักไทยสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนําเดิ้ยินดีต้อนรับทุกท่าน้าสู่ซอ,องสาวบุพาเชีแนลมือนีกำาพก,กสาวบุาพาแล้วยนาอพี่น้องมาพบกันในยามค่อยขำลงแรงแดนแหง่งอิสระภูพ,พาปะดง คงคันนาเป็นนาอ้อนตอนเมื่อนี้กับพ่อกันยามค่เนะเดดกับสองเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนาะพี่น้องเนาะตะเวนกำลังสิตกดินตะเวนกำลังแบบสองเลยพี่น้องซึ่งเมื่อนี้เนาะโซภากะจะไม่เห็ุคลิปรีแอคชั่นนะพี่น้องเนาะจะมำเห็ุคลิปรีแอคชั่นคือเก่าจะไม่เห็ุคลิปรีแอคชั่นที่กำลังเป็นกระแสมาแหงนะบอว่าจะเป็นทางฝั่งไทยแล้วก็กระแสดังมาแหงฮอดทางฝั่งลาวนะพี่น้องเนาะก็คือ นางซับปปเปลือนั่นเองเนอะพี่น,น,น้องน้อน,นี้สุภาก็จะมานำเสนอคลิปนัวข้อเรื่องนางซับปปเปลือปังมากจนสาวลาบาเราข้ามโค้งมาฝั่งไทยเพื่มอมาเปิดหนักสับเปลือกนะพี่น้องเนาะ,นนนาะส่วนคลิปนี้ก็ได้มาจากซองของ let's go with g l u e นะพี่น้องเนาะ,นนนาะก็ต้องขอขอบคุณคลิปกันสมุทรหลายๆเ้อที่เพื่อนได้นำเสนอได้ถ่ายทำเรื่องราวดีๆมาให้พวกเราได้รับชมเนาะคลิปนี้ก็ เพื่อนชิพาเขาไปเบินน่งนางซับไปเลอยพี่น้องแต่ว่าบู๊หูเขาสิเขาไปฮอดได้ฮอตสเนาะเพราะว่าในห้องนังเพื่อนอาจจะบอยถ่ายหรือว่าหรือว่าใไฮถ่ายได้บน,น้องโซฟาข้างประสาทอะไรนะบอกเลยว่าพี่น้องนางซับไปเลอยเนาะกำลังเป็นทีม่มาแฮ๊งมากๆเลยบ่ราว่าจะเป็นเฟซบุ๊กยูทูบติ๊กต็อกเรื่อยไปทางได้ก็เห็นแต่นางซับไปเลอยพี่นอ้องซาโุฟาก็ได้เห็นคลิปได้เห็นคลิปตัวอย่างนังน,นะพี่นอ้องแล้วก็เพลงประกอบประกอบนังเนานะ สัพาเห็นคลิปก็ยังไห้นั่พี่น้องเลยป้าซึ่งแห้งพี่น้องนั่งใะอินแห้งเนาะตอนสาวกับสาวตอนตะลบกับตะลบนาะพี่น้องเนาะมันจะมีแบบอสองตัวอย่างสองอันตัวอย่างอันเด็ดๆที่เพิ่งออกมาให้เบิ่งในตอนอันพีใบเขามหลอกอันหลอกผู้เฒ่ากนนะพี่น้องอีพี่ใบเข่าอีพี่บอดี้เด็ดอีพีพี่บ้าเด็ดพี่น้องมึงหลอกผู้เฒ่าอุ้ยทากิเลสเดาะคนนั้นเนาะเสัพพาก็ห้าลั่นเลยพี่น้องเลยแล้วก็ตอนอัน บักเซียงนะพี่น้องตอนอันเห็นใบเข่าตอนถอดจิตไปเห็นใบเข่าน้พี่น้องเลยแล้วก็เออเดินมาใบเขานะป้าสุภพาน่ะหายน้ำนังพี่น้องเลยเจ็บใจอยู่หลายมือเราเสียใจน้ำนังพี่น้องแล้วก็มิวสิกเพลงอีกพี่น้องเพลงที่เพลงยื้อนะพี่น้องตอนที่พระเอกอันพันเห็นพอเนาะพันเห็นพอแล้วก็มาบอกว่าพอจากไปคือบอกว่าบอกล่าวกันนี่นะแล้วก็ แต่กาใบปะลินยางยังบริหารเลยเด้อพี่นาะพอกระหววปะเป็นยางถ้าว่าบริจาคเมื่อนี้เมื่อหน่ะยังสีจักคือเก่าเนาะผมยังมาการันตีได้ดอกพอจะอยู่น้ำลูกได้อีกโดนปานใดขนาดเราพี่น้องว้าวอันนี้ก็กินใจขนาดเลยพี่น้องให้น้ำหนังอีกอันนี้ก็เราซาบุพาขนาดเราเบิ่งแต่ตัวใหญ่ในเดี๋ยวพี่น้องคะแนนชิบไปเบิ่งอยู่ห้องพาไปย่นไปเบิ่งเต็มเรื่องเนาะยันซาบุพาให้ยสามมือสามขึ้นก็มาเศร้าว่าจะพี่น้อง ก้าเท่ากับไปพอได้นะพี่น้องเนาะก,ก็ได้จะหับส้มในภาพตัวอย่างอะไรพี่น้องข้าก็ยังมีโอกาสเนาะบอกง่ายๆกับว่าม,มีบุญพี่น้องบม,มีบุญไปเบิบ่งนางเต็มเรื่องเนาะจะได้พี่พี่เอฟซีฐานใดทีได้อ่าไปเบิ่งนางซับปเปลือกเต็มเรื่องก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกสัปปะพาร์เด้อพี่น้องว่าเป็นอนะไรเนี่ยเนาะหมอนแหงบบเสาแหงโบขาดสมใจนะพี่น้องเนาะกะจะดนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันเด้อ แล้วพี่น้องอ่าบอกไลค์ก็สิยายห่างเลยก่อนจะไปหับส้มคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนเตือนเพื่อไปให้ผ่านคลิปใหม่ๆจากดาลาเนาะแล้วก็อย่าลืมคลิปต้นฉบับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสัมดาห์จะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสเนาะฝากไปให้กำลังใจเพคนในเดี๋พี่น้องขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเราไปหับส้มคลิปมากันเลยนะพี่น้องว่าบ่าวลาเราจะพาไปเขาห้องหนังหอดจุดใดเนาะจะสามารถเข้าไปในอ่าหงภาพยนตุนในลิบบอเนาะเดี๋ยวเราไปหับส้มพร้อมๆกันเลย สบายดีพ่อแพี่น้องไปเบอร์สุขุมสุขุมทางฝั่งลาวอะไรกับฝั่งไทยเนาะอ่าเสริมมื้อนี้เนาะกะเฮากะได้พาพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะไม่ว่าสาวลาวมีแต่ผู้งามๆเนาะได้มาที่อ่าโรบินสันเนาะทุกคนโรบินสันสกลนครเนาะมื้อนี้เนาะเป็นมื้อสวรรค์ดีเนาะเฮาสีมาเบิ่งหนังสัปลอ่ซึงเป็นหนร่บอกเลยว่าอ่ากระเซค่อนข้างแหง นะตอนนี้เนาะก็เลยแบบวะ่าได้ถือ,อ,อโอกาสเนาะมาบึงเพราวะว่าดังแหง้งเนาะดังไปจนทอดประเทศลาวแมนบอกแบบว่าประเทศก็เลยแบบเธอแบบว่าคนแบบทนกระแสบวายขนาดนีอันนี้ก็นจนได้หอบแบบว่าวหอบหอบเขา่าหอบคอบามาอเพื่อจะมาบึงหนังสัปเปอร์เลด้วยซับพอเนาะเด,ดี๋ยวเราจะพาพ่อแม่พี่น้องอ่าหมู่ขู่เราเข้าไปบึงหนังสัปเปอร์เกันเลยเนาะทุกคน เอา่ะทุกคนตอนนี้เขากันอย่างมากลจะฮอดโครงหนังเป็นทีเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปบึงสาหรับหนังเนาะเป็นสีชาจากโมงเนี่ยไปเบ่งกันเลย,ย,ยคนเต็มโรงเลยนะจุดจินมนี่ปารตก็ทุกคนบุงมไหมโอ้โหปาร์ตไ้เลยโอเคไปไป หาตัวสำหรับการเข้าไปเบิ่งเนาะโอ้เข้ามาแล้วนะจุเจนี่โอเคเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งกันแล้วหลังจากที่ออกมาจากโรงหนังเดี๋ยวเขาจะมาที่หด,ดอ่ะมาเบิง่งความรู้สึกของแต่ละคนเนาะสำหรับตอนนี้กะขอลาไปเบิ่งหนังก่นกนอนเด้อบ๊ายสองชั่วโมงผ่านเฮ้ยเสียต่อเสียต่อ ข่อยข่อยข่อยใจจดกับใจจอดกับที่หยุดแหงตอนนี้ข่อยใจแต่ว่าตอนเแ้าเขาไป่คุยกันแล้วก็รับกูน่ะบอกโบได้รับข่อยหายข่อยหายสมงอข่อยหายน้อยนหนึ่งหายตอนแบบอาหารก็เลยหายข่ายกะข่ายกะเออทำาหมวนบอกกหมวนเนาะงั้ที่หยุดด้วยด้วยแฮตอนนี้คนล่นหาทุกคนแต่จะมาเบิ่งกนางทียุดมาเบิร์กไหมคนคือร้ายง่าอ่ะ ที่ยศมาแห้งแต่ว่าไว้โอกาสหนาเนาะเดี๋ยวเราคอยมาเบิ่งเนาะฮิโอ้ยไอ้ใครก็ยังไม่ได้เมิองตีเลยมืองกอดก็ได้ละครับคนมันลายเราบซีนีอันน่ะทีหนังเบิ่งบ่อะไรครับซีเบิ่งที่ยศหัวคนลายให้ทุกคนเบิร์นที่ยศก็คือคนและคนมันลายเอาไว้โอกาสหนาแล้วกันนะทุกคนเมื่อนี้ก็คือซีเบิ่งเพียงแต่อ่าสับเปลือกฮะเลยเนาะเบิ่งนไม่คนนะหลายแห้งรังจักออกมาแต่เบิ่งนหนงเนาะ เป็นแล้วความาาวามุ่ซมั่นจะเบิ่งหนังซ้อตั้มมวนบดหมวนลมวลมวหมวน,มวนวตัวไหนย,ยังนังหายซองซ้ำเถื่อพูดมาอาแล้วทุกคนต่อไปครับก็จะได้กรับแล้วเนาะเดี๋ยวจะซองแถวกรับก่อนแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับคือสิจบเพียงแต่เท่านี้เนาะคันหมักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังจใจให้เราอีกชิ้ต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายการทีจบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เท่าบริข่าไปเพิ่นบริภาษ์เขาเข้าไปในห้องหนังจำนะพี่น้องเนาะเพิ่นพาแต่เข้าไปในบอลทีหน้าห้องหนังพี่น้องเพราะว่าในห้องหนังเพิ่นบ่ให้หน้าเพิ่นหนาจะบ่ได้ให้ถ่ายคลิปจำพี่น้องเนาะในโรงหนังในบอลที่เฮาหนังเบิ่งหนังนะพี่น้องก็ได้ได้เห็นแต่บรรยากาศภายนอกเนาะเสิงสาบุพากะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะพี่น้องเนาะที่ได้เห็นหน้าห้องหนังจะพี่น้องเนาะการที่ว่าโอ้คนหลายแห้งนะพี่น้องเนาะแล้วกั คือสิคือคืนคือสิอออออหมวนแหงพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศคนแบบนางมันกำลังมาแหงอะนะพี่น้องคนก็เลยแบบคนก็เลยแบบไปเบิ่งลายเนาะโอ้พี่น้องขากแหงอันนี้สับปะรยไปเบิ่งได้พี่น้องเลยเพราะว่าเห็นตามอ่าสื่อต่างๆนะบาจะเป็นเฟซบุ๊กยูทูบแล้วก็ติ๊กต็อกนะพี่น้องเนาะซับประเรินถือว่ามาแห้งมากๆเลยนะพี่น้องเนาะ <c oughs> พี่น้องเป็นนังที่แบบว่าทะลุเจ็ดลอยล้านแล้วตอนนี้นะพี่น้องเนาะ เก่งแห่งพี่น้องซึ่งอ่าผู้กำกับเพิ่นกอ่าพี่ตองเต้พี่น้องหน้าภูกำหนังสุดยอดเลยพี่น้องถือว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่กอบกู้อ่าจักรวาลไทยบ้านนะพี่น้องเนาะให้มาดังมาปังอีกครั้งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาทับส้มเบิ่งหน้าฮวงนางเนาะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปทางในพี่น้องเนาะเออก็หวังว่า พีเอฟซีจะ,มะ,ะห,หมักหรือซึมสดในการนำสนอขคลิปฟองเฮาเทลงบนชิ้นไระด้เขาไปในห้องหนังเนาะและการสำหรับพีเอฟซีทานใดที่แบบว่าได้เขาไปเบิ่งหนังเนาะได้เขาไปหาส้มนังสัปเปลือก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันในเดย์พี่น้องว่ามันหมดแห้งว่าพี่น้อง มันหมวดนแห้งมันขักขนาดไหนมันอินขนาดไหนมันเศร้าขนาดไหนนะพี่น้อง,อ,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 งอย่าลืมคอมเมนต์บอกสมุภาในเดอ้อสำหรับคลิปนี้เราสุภากกรนเดยขอตลาไปก่อนเนาะขอขอบคุณพีพีเอทีทุกท่านที่เข้ามาติดตามพับซุมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปแลวบอกรัโฆษณาของตาลาเด้อสำหรับคลิปนี้นนขอตลาไปก่อนบ๊ายบาย